ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free Toyota Hilux Vigo Champ
กลับสู่ช่วงที่สองค่ะ กีฬาโดนโดน
ต้องมาสรุปกันก่อนนะคุณผู้ชมครับฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อาทิตย์นี้เลือกให้ดูสามคู่หลักๆคู่ที่หนึ่งเป็นอะไรไหนเล่าซิ
ใช่แล้ว คู่มันๆเลยนะพี่แชมป์ก็มีชลบุรีกับ บี อี ซี เทโร
เพราะว่าสองทีมนี้เนี่ยคะแนนเท่ากัน
ถูกต้อง
ชนะเสมอเท่ากัน
ค่ะ
แล้วก็เป็นสองทีมที่ดังแต่ตอนนี้กลับอยู่กลางตาราง
อื ม ใช่แล
ฉะนั้น้ต้องมาวัดกันนะฮะ
ว และอีกคู่หนึ่งค่ะ สุพรรณบุรีพบกับบุรีรัมย์โอ้โห
นี่เป็นสองทีมที่
มันมาก
แฟนๆเข้ามาเยอะที่สุด
ใช่
แล้วก็เป็นทีมที่เขาเรียกว่าลงทุนเยอะที่สุดในฤดูกาลนี้
อืม
สุพรรณตอนนี้นี่ top ๆไปนะฮะ
แฟนๆชัปปุยเขาเยอะ <laughs> ตอนนี้
อ่า ถ้าเกิดสุพรรณชนะบุรีรัมย์ได้เนี่ยก็มีสิทธิ์จะขึ้นมาเป็นจ่าฝูงเลยนะ
อืม และคู่หนึ่งห้ามพลาดกับพี่แชมป์อาร์มี่ยูไนเต็ดพบกับราชบุรีมิตรผล อ่า
คือคู่นี้เนี่ย
ค่ะ
อาร์มี่ต้องแช่งสุพรรณ
ค่ะ
ให้สุพรรณไม่ชนะคือเสมอก็ได้เพราะถ้าเกิดสมมติสุพรรณไม่ชนะบุรีรัมย์คุณผู้ชมครับหากทางด้านของอาร์มี่นะฮะความภูมิใจทหารไทยเนี่ยนะครับถ้าอาร์มี่ชนะราชบุรีได้เนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ทำไปเล่นไปนะฮะอาร์มี่ก็จะเป็นจ่าฝูง
นั่นน่ะสิ
ฉะนั้นสามคู่ที่เด็ดที่สุดประจำสัปดาห์แชมป์จัดไป
ฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี เปิดบ้านรับการมาเยือนของมังกรไฟ บี อี ซี เทโรศาสนะ โดยในเกมนี้ทั้งสองทีมจัดผู้เล่นที่พร้อมและดีที่สุดลงสนาม เริ่มเกมมาเพียง ห้า นาที อดิศักดิ์ไกรสอนทำชิ่งหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษ และจ่ายบอลมาให้เมสซี่เจ ซัดโล่งๆ แต่บอลกลับไปติดกองหลังอย่างไม่น่าเชื่อ บี อี ซี เทโรได้ลูกเตะมุม รังสรรค์เปิดบอลไปที่หน้าประตู เป็นอีวานบอสโควิชลอยตัวขึ้นโขก บอลผ่านมือสินทวีชัยนายด่านชลบุรี เข้าประตูไปเป็นที่เรียบร้อย บี อี ซี เทโรศาสนานำหนึ่งประตูต่อศูนย์หลังจากนั้นทั้งสองทีมเปิดเกมแลกกันได้อย่างสนุกแต่ไม่มีใครสามารถทำอะไรกันได้ทำให้จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์ บี อี ซี หนึ่ง ชลบุรี ศูนย์ กลับสู่เกมครึ่งหลังชลบุรี เลนโรซัมเซาเปิดลูกเตะมุมมาที่เสาสองชลทิศมงบอลกลับมาที่หน้าประตู สุทธินันท์ได้จังหวะโขกในระยะเผาขนบอลเข้าไปตุ้งตะข่ายชลบุรีตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ชลบุรีอัสซัมเซาลากบอลไปสุดเส้นครับแล้วเปิดบอลไปที่หน้าประตูนูรุนซัดเน้นๆไปติดแนวหลัง บี อี ซี เด้งมาเข้าทางอัสซัมเซาซ้ำดาบสองเข้าประตูไปกลายเป็นชลบุรีพลิกนำ บี อี ซี เทโร สองประตูต่อหนึ่งนาทีที่ เจ็ด สิบแปด รังสรรค์ชิปบอลจากกลางสนามไปให้กับจตุรงค์พักอกคืนให้กับอีวานบอสโควิชได้ปั่นด้วยซ้ายลูกเบียดเสาเข้าประตูไปอย่างสวยงามทำให้ บี อี ซี ตีเสมอชลบุรีเป็น สอง ประตูต่อ สอง หลังจากนั้นทั้งสองทีมไม่สามารถที่จะยิงประตูกันได้ทำให้เกมนี้จบไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สอง แบ่งกันไปคนละหนึ่งคะแนนและหลังจบเกมชลบุรี เอฟ ซี ต้องพบกับข่าวร้ายเมื่อนายด่านคนสำคัญอย่างสินทวีชัยหทัยรัตนกุลมีอาการบาดเจ็บเส้นเอ็นบริเวณหัวเข่าข้างขวาฉีกซึ่งอาจจะต้องใช้เวลาพักรักษาอย่างน้อย สอง เดือนแถมส่งผลให้ซุปเปอร์ตีชวดรับใช้ทีมชาติหลังเพิ่งมีชื่อในชุดเตรียมอุ่นเครื่องกับสิงคโปร์และแคเมรูนอีกด้วย คู่ที่สองสุพรรณบุรีเปิดบ้านรับการมาเยือนของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเริ่มเกมเป็นฝ่ายบุรีรัมย์ที่มีโอกาสบุกได้มากกว่าในนาทีที่ ยี่สิบเจ็ด บุรีรัมย์ได้ลูกเตะมุมธีรทรเปิดมาที่หน้าประตูกองหลังสุพรรณมงสกัดผิดพลาดมาเข้าทางดิโอโกลุยซานโตซัดจ่อจอเข้าประตูไปบุรีรัมย์ออกนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ต่อมาสุพรรณบุรีได้โอกาสบุกต่อเนื่องจากการทำชิ่งโชว์ทีมเวิร์กก่อนที่บอลสุดท้ายจะมาอยู่ที่จักรพันธ์และได้ซัดบอลโค้งเข้าประตูไปอย่างสวยงามทำให้สุพรรณบุรีตามตีเสมอบุรีรัมย์ได้หนึ่งประตูต่อหนึ่ง และในนาทีที่ แปดสิบ กองหลังสุพรรณบุรีเคลียร์บอลไม่ขาดบอลมาเข้าทางมาเซน่าซัดสวนตัวอนุรักษ์เข้าประตูไปทำให้บุรีรัมย์ขึ้นนำอีกครั้งเป็น สอง ประตูต่อหนึ่งแต่แล้วในนาทีที่ แปดสิบแปด สุพรรณได้ลูกตั้งเตะจักรพันธ์หยอดบอลโด่งเข้ามาหน้าประตูเซอร์จิโอฟันไดกระโดดลอยตัวโขกเข้าประตูไปอย่างน่าเหลือเชื่อทำให้สุพรรณบุรีตามตีเสมอบุรีรัมย์ได้อีกครั้งเป็น สอง ประตูต่อ สอง จบเกมไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อ สอง กินกันไม่ลงจริงๆครับคู่นี้ คู่สุดท้ายครับไปกันที่สนามกีฬากองทัพบกเจ้าถิ่น Army United เปิดบ้านรับการมาเยือนของราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี เริ่มเกมราชบุรีได้ลุ้นจากฟรีคิกราว สามสิบห้า หลา เฮเบอร์ตี้ซัดลูกนี้เน้นๆบอลโด่งข้ามคานไปนิดเดียวราชบุรีมีโอกาสบุกอย่างต่อเนื่องเฮเบอร์ตี้มีจังหวะปั่นจากริมเส้นบอลโด่งชนคานเด้งมาเข้าทางกองหลังอาร์มี่สกัดทิ้งออกไปราชบุรีได้บุกอีกครั้งใหญ่นินวงไหลบอลให้บรูโน่ได้ส่องเน้นๆเพียงไม่กี่หลาแต่โกศินทร์นายด่านอาร์มี่ใช้หัวไหล่เซฟไว้ได้ทัน เริ่มครึ่งเวลาหลังราชบุรีได้ลูกเตะมุมจากเฮเบอร์ตี้เปิดบอลเข้ามาหน้าประตูชุมพลกระโดดขึ้นโหม่งบอลหลุดเสาสองออกไปนิดเดียวหนึ่งนาทีต่อมากองหลังราชบุรีสกัดบอลพลาดไปเข้าทางฮิราโนะไหลต่อไปให้อนุวัฒน์ซัดลูกนี้เข้าไปตุ้งตะข่ายอาร์มี่ที่เครื่องช็อตอยู่นานออกนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ จากนั้นเป็นราชบุรีที่เครื่องมาช็อตเอาดื้อๆโจเอลสกัดบอลพลาดมาเข้าทางอนุวัฒน์ซัดลูกเรียดผ่านมืออุกฤษนายด่านราชบุรีมิตรผลเข้าไปเป็นประตูอาร์มี่ออกนำสองประตูต่อศูนย์นาทีที่ แปดสิบเจ็ด ฮิราโนะใช้ความแข็งแกร่งเบียดแย่งบอลจากอัศดินเข้าไปยิงแน่นๆลูกนี้ครับบอลตูมเข้าตาข่ายอาร์มี่ขึ้นนำห่างจากราชบุรีมิตรผลเป็น สาม ประตูต่อศูนย์แต่ราชบุรีก็ไม่ยอมแพ้ครับมิเชลินี่ขึ้นเกมทางริมเส้นและเปิดเข้าหน้าประตูเฮเบอร์ตี้พักอกหนึ่งทีก่อนจะกระโดดซัดเข้าประตูไปอย่างสวยงามราชบุรีไล่ตามมาเป็น สาม ประตูต่อหนึ่งแต่สุดท้ายเกมนี้ก็ไม่ทันครับทำให้จบเกมอาร์มี่เปิดบ้านชนะราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ไปอย่างสุดมัน สาม ประตูต่อหนึ่งขึ้นนำเป็นจ่าฝูงต่อไปได้สำเร็จ
โอ้โห รู้ผลกันไปแล้วตอนนี้
อาร์มี่ทำไปเล่นไปฮะ
จ่าฝูงเล
ทำไปเล่นไปคุณผู้ชมครับเอาละฮะมาอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องที่สาวๆอยากรู้วิว
ย ค่ะ ค่ะ เรื่องของโรนัลโดว่าตอนนี้เขาคบใครอยู่สงสัยเนี่ย
นี่ แล้วแล้วเราสงสัยไหมว่าเขาเลิกกับแฟนเขาเพราะอะไร
โอ้สงสัยสิคะพี่แชมป์แฟนออกจะสวย
คิดว่าเพราะอะไร คิดว่าเพราะอะไร
โรนัลโดต้องแบบว่ามีแฟนเยอะแน่เลยอ่ะ
ทำไมคุณไปคิดอย่างนั้น
อ้าวหล่อเลือกได้
เอาแล้วรู้ได้ไงว่าแฟนเขาไม่ไป
หนูเดาหนูเดาหนูเดาคิดว่า
อ่า คุณผู้ชมครับโรนัลโดสมัยก่อนนี่ยิงเป็นเข้าตอนนี้คุณผู้ชมครับพี่โดยิงเป็นออกนะฮะจนมีภาพล้อเลียนภาพนี้กับคุณผู้ชมครับ
อืม
นี่ฮะเขาบอกพี่โดตอนที่ยังคบกับอิริน่าเชคซูเปอร์โมเดลจากรัสเซีย
ค่ะ ค่ะ
ฟอร์มนี่
โอ้โหฟอร์มดีมาก
เขาบอกเวลารักดีฟอร์มรุ่ง
อ่า
รักร่วงก็ยิงร่วงพอเลิกกับอิริน่าเชคดูฮะกลายเป็นสัตว์ดุร้ายที่ไร้เขี้ยวเล็บทันที
นั่นน่ะสิ
ก็ดูกันขำๆนะอันนี้ดูกันขำๆนะฮะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูกันครับว่าในที่สุดนะครับหลังจากเงียบมานานหลังจากที่ทั้งคู่ใช้คำว่ารักษาหน้าซึ่งกันและกัน
อื ม ค่ะ อืม
เราจากกันด้วยดีมันไม่มีอะไรตอนนี้ฝ่ายหญิงออกมาพูดแล้วนะครับว่า
เริ่มแล้ว
เหตุผลที่ซูเปอร์โมเดลรัสเซียเลิกกับโรนัลโดเป็นเพราะอะไรและความรัก
จะเป็นยังไงแล้วตอนนี้คบกับใครอยู่อ่าเดี๋ยวเราจัดไป
เป็นที่ชัดเจนแล้วสำหรับความรักของแข้งซุปตาเรอัลมาดริดคริสเตียโนโรนัลโดกับนางแบบสาวชื่อดังจากรัสเซียอิริน่าเชคคบกันมานานถึง ห้า ปี แต่ตอนนี้เลิกกันไปเรียบร้อยแบบไม่ happy ending ซะด้วย เพราะอิริน่าออกมาบอกว่าตอนแรกเธอก็คิดว่าพี่โด perfect เป็นผู้ชายในฝัน แต่ความจริงแล้วไม่ใช่เลย เจ้าชู้ไม่ซื่อสัตย์คิดจะนอกใจอยู่ตลอด ทนไม่ไหวแล้ว พอกันทีเลิกเถอะ แต่ตัวพ่ออย่างโรนัลโดซะอย่างโสดได้ไม่นาน ก็มีข่าวกับสาวๆซะแล้ว ตอนแรกมีข่าวว่าพี่โด กำลัง in love กับลูเซีย บิยาลอน พิธีกรสาวชาวสเปนของเรอัลมาดริดทีวี เพราะตอนที่ได้รางวัลบัลลงดอร์ทั้งคู่มีถ่ายรูปคู่กันด้วย แต่ลูเซียก็ได้ออกมาปฏิเสธว่าไม่จริง เจอกันเฉพาะเวลาทำงานเท่านั้น เป็นแค่เพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกัน อ่ะ เป็นอันว่าคนนี้ไม่ใช่ ไม่ทันไร มีข่าวกับสาวสวยคนใหม่อีกแล้ว คนนี้เป็นถึงดารา นางแบบและพิธีกรกีฬาจากเม็กซิโก วาเนสซา ฮัปเพนโคเทน เมื่อปีที่แล้ว ตอนฟุตบอลโลกที่ประเทศบราซิล เธอดังมาก เพราะเป็นนักข่าวที่สวยและหุ่นดีที่สุดที่ไปรายงานอยู่ที่นั่น หนุ่มๆบางคนถึงขั้นอยากดูข่าวมากกว่าดูบอลซะอีก สื่อในสเปนบอกว่าทั้งคู่ไปปิ๊งกันตอนที่วาเนสซ่ามาทำงานในสเปน แต่วาเนสซ่าก็ออกมาบอกว่าไม่จริง เธอไม่เคยเจอกับโรนัลโดเลย อ้าว ทั้งสองออกมาปฏิเสธแบบนี้ก็เท่ากับว่าพี่โดยังโสดอยู่นะจ๊ะ ฉะนั้นถ้าอยากรู้ว่าสาวคนไหนจะได้เป็นเจ้าของหัวใจพี่โดคนต่อไปต้องรอดูกันยาวๆ
โอ้โหพี่แชมป์ทางจะไม่สวยแล้วเนี่ยเพราะผู้หญิงออกมาแฉแล้วนะผู้ชายก็ต้องห้ามยอมหรือเปล่าจะมาผู้หญิงหรือเปล่า
พี่โดเขาฉลาดเขาก็ยิ้มยิ้มอย่างเขายิ้มยิ้มของเขาไป
อืม ยิ้มไปเนียนๆไป
คุณผู้ชมครับนี่คือช่วงกีฬาเลยเดี๋ยวช่วงหน้าวิว
ค่ะเฮียวีฮ่าสับมะนาวเสียวพี่โจโจ้
อะไรอะไรสับมะนาวเสียวอะไร
อ้าวอยากรู้ใช่ไหมช่วงหน้าต้องห้ามพลาดว่า
มีช่วงสับมะนาวเสียว
ถูกต้อง
รวมไปถึงท่าเต้นซึ่งคุณจะหัวเราะจนฉะนั้นช่วงนี้นะฮะมีเวลาประมาณ สามสี่นาทีไปกินข้าวให้เสร็จนะเพราะเดี๋ยวช่วงหน้าสำลักติดคอแน่นอนเพราะช่วงหน้าเฮียวีห้าตลกที่นี่แชมป์
โอเค จัดไปค่ะ
เรื่องนี้ขอ
ดาคุณผู้ชม
ต้อง
เล่าก่อนห้ามเลียนแบบ
อืม
เดี๋ยวนิ้วขาด
ใช
ผม่พูดเลย
มันทำไมมีอะไรฮามาฝาก
จ่ายห้าพันเต้นห้าล้านเคยเห็นไหม